มาดูเรื่องต่อมาค่ะเป็นในเรื่องของ แพลตฟอร์มทางรัฐนะคะสำหรับใครที่ยังมีติดตั้งอยู่และหลายๆท่านที่ พอเอ่อได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนายกรัฐมนตรีหลายท่านก็อาจจะลบทิ้งกันไปกันหมดแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะมีในเรื่องของความเคลื่อนไหวของเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยมาฝากกันนะคะซึ่ง การปิดปิดแพลตฟอร์มทางรัฐปลอมนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าตั้งแต่มีการเปิดให้ลงทะเบียนมาก็มีแพลตฟอร์มที่เป็นแบบปลอมนะคะมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยขึ้นมาใหม่แบบเยอะแยะมากมายเลยทีนี้เนี่ยก็มีการปิดแพลตฟอร์มทางรัฐปลอมเนี่ยไปแล้วสองร้อยเก้าสิบบัญชีนะคะแล้วก็จะต้องแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะผู้ที่ ใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันหรือว่าการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะว่าอย่าเชื่ออย่าแชร์ในเรื่องของข่าวปลอมอ้างยุติโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะยันค่ะยังเปิดให้ลงทะเบียนกันอยู่นะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงภายปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะและเครือข่ายได้มีการติดตามตรวจสอบแล้วก็ประเมินสถานการณ์การกระทำที่เข้าข่ายการก่ออาชญากรรมออนไลน์ซึ่งก็พบว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทีมปฏิบัติการเนี่ยได้ดำเนินการประสานปิดกั้นแพลตฟอร์มทางรัฐปลอมแล้ว สองพันเก้าร้อย สองร้อยเก้าสิบ เพจนะคะโดยแบ่งเป็นเพจ เป็นแฟนเพจ Facebook เนี่ยจำนวนสองร้อยแปดสิบสี่เพจนะคะแล้วก็บัญชี TikTok เนี่ยจำนวนหกบัญชีพร้อมกับเฝ้าระวังการกระทำผิดอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้นะคะก็ยังพบมิจฉาชีพที่ใช้วิธีการหลอกลวงประชาชนโดยการส่งข่าวปลอมแล้วก็ข้อมูลบิดเบือนนะคะโดยแอบอ้างโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet หรือว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยก็พบว่ากรณีการส่งข้อมูลต่อกันว่าผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐมีสิทธิ์ที่ข้อมูลเนี่ยจะตกไปอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะแล้วก็ยุติโครงการ Digital Wallet ขายข้อมูลให้มิจฉาชีพโดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะนะคะก็ได้มีการดำเนินการตรวจสอบ ร่วมกับทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะพบว่าประเด็นเรื่องที่ผู้ ลงทะเบียนแอปทางรัฐมีสิทธิ์ที่ข้อมูลเนี่ยจะตกไปอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นข้อมูลเท็จค่ะโดยแอปพลิเคชันทางรัฐและระบบงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้นมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลอย่างรัดกุมนะคะมีความปลอดภัยสูงนะคะได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอช โอ นะคะแล้วก็ ไอ อี ซี นะคะสองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งในปีสองพันยี่สิบสามซึ่ง ระบบ ระบบการบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศจึงมั่นใจได้ว่าข้อมูลเนี่ยจะไม่ถูกเปิดเผยไปสู่ภายนอกได้ค่ะในส่วนของข่าวปลอมยุติโครงการ Digital Wallet นะคะ ขายข้อมูลให้มิจฉาชีพจากการตรวจสอบข้อมูลร่วมกับสำนักงานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการดิจิทัลก็พบนะคะว่าเป็นข้อมูลเท็จเช่นเดียวกันค่ะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีการประกาศยุติโครงการ Digital Wallet นะคะซึ่ง ข้อมูลในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและข้อมูลการลงทะเบียนนะคะยัง ยังไม่มีการประกาศยุติโครงการ Digital Wallet นะคะซึ่งก็ในส่วนของข้อมูลการลงทะเบียนในโครงการ Digital Wallet ก็มีในส่วนของการควบคุมกำกับดูแลแล้วก็ให้มีความมั่นคงปลอดภัยสูงมั่นใจได้ว่าข้อมูลจะไม่ถูกเปิดเผยออกไปภายนอกซึ่งการขายข้อมูลหรือว่าส่งต่อข้อมูลให้กับมิจฉาชีพเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะรัฐบาลไม่ สามารถทำได้ค่ะดังนั้นเนี่ยจึงขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวแล้วก็ขอความร่วมมืออย่าเชื่ออย่าแชร์ข้อมูลต่อในทุกช่องทางของสื่อสังคมออนไลน์นะคะโดยพี่น้องประชาชนสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวข้องกับแอปทางรัฐได้นะคะจากทางสำนักงาน จากทางด้านของสำนักงาน พัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี จี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการทำการปิดกั้นแพลตฟอร์มปลอมไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบ บัญชีค่ะพร้อมกับการตรวจสอบข่าวปลอมและก็ข้อมูลบิดเบือนที่เกี่ยวข้องโดยถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดเลยนะคะเนื่องจากส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในสังคมเป็นวงกว้างแล้วก็ขอให้ประชาชนเนี่ยยึดหลักสี่ไม่ก็คือหนึ่งไม่กดลิงก์สองไม่เชื่อสามไม่รีบและสี่ไม่โอนพร้อมกับไม่แชร์ข้อมูลที่บิดเบือนในทุกช่องทางทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะแล้วก็หากพี่น้องประชาชนโดนหลอกออนไลน์โทรแจ้งระงับอายัดบัญชีได้ที่สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะนี่ก็เป็นในส่วนของการออกมาแจ้งเตือนในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะซึ่งก็หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจกันผิดๆนะคะฉะนั้นก็ฟังข่าวสารกันไปแล้วก็ บอกต่อกันหน่อยนะคะว่า ในส่วนของการข่าวที่มีออกมาในปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีข่าวปลอมเยอะนะคะฉะนั้นก็ขอให้ ศึกษาดูรายละเอียดกันให้ดีๆก่อนกันแล้วกันค่ะ